มีใครมาอีกไหมอ่ะ
คุณหยาดเดือนทิพย์สุวรรณและครอบครัวแสนตุ้งพันไม้เจ้าของสวนทุเรียนเปิดเผยถึงการนำผลผลิตทุเรียนมาทำเมนูข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนว่าข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนเป็นเมนูพื้นบ้านที่ทำกันมาตั้งแต่ในอดีตโดยการนำข้าวเหนียวมาทำข้าวเหนียวมูนและนำเนื้อทุเรียนที่เป็นทุเรียนสุกจนเนื้อเริ่มนิ่มแล้วนำมาเคี่ยวน้ำตาลทรายในกระทะใส่น้ำกะทิลงไปเคี่ยวให้สุกก่อนจะนำเนื้อทุเรียนใส่ลงไปในน้ำกะทิหลังจากนั้นจึงตักใส่ถ้วยกินกับข้าวเหนียวมูนจะได้ข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนที่อร่อยกลมกล่อมหอมหวานชื่นใจแต่สูตรข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนของคุณหยาดเดือนจะแปลกและแตกต่างไปจากเมนูดั้งเดิมคือจะต้องมีการใส่ใบเตยลงไปเคี่ยวกับน้ำตาลทรายก่อนจะใส่น้ำกะทิลงไปเคี่ยวให้สุกเพื่อเพิ่มความหอมจะใช้เนื้อที่เป็นชิ้นเพื่อให้คนกินได้กินเนื้อทุเรียนมากๆโดยข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนของคุณหยาดเดือนจะมีทั้งข้าวเหนียวมูนที่เป็นสูตรดั้งเดิมสมัยโบราณและมีข้าวเหนียวไก่ย่างคือข้าวเหนียวที่นึ่งแพ็คใส่ถุงขายควบคู่กับไก่ย่างหรือหมูย่างทั่วๆไปโดยนำมากินกับน้ำกะทิทุเรียนสูตรนี้จะทำให้การกินข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนไม่หวานโดดเหมือนข้าวเหนียวมูนกับน้ำกะทิทุเรียนทั่วไปจะทำให้ความเลี่ยนลดลงแต่จะหวานกลมกล่อมอร่อยส่วนใบเตยที่ใส่ลงไปในน้ำกะทิเป็นสมุนไพรช่วยบำรุงหัวใจและช่วยลดอัตราการเต้นของหัวใจช่วยแก้อาการอ่อนเพลียช่วยปรับสมดุลในร่างกายให้รู้สึกเย็นสบายสดชื่นโดยเมนูนี้ตนจะทำไว้บริการแนะนำลูกค้าที่มาซื้อทุเรียนที่เปิดขายหน้าร้านแสนตุ้งพันไม้ตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดหากใครสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์
ห้านาทีก็ได้กินแล้วค่ะ คนไหนที่อยากรู้ว่าทำก็จะสอนเรื่อยๆนะคะอ่ะ อันนี้ก็ใกล้จะได้แล้วนะคะเดี๋ยว มันใส่น้ำเปล่าก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง เราจะใช้น้ำกะทิลงไปนะคะ เราจะใช้กะทิที่ไม่ข้นมาก เหตุผลเพราะอะไร ปกตินะคะบางคนบอกว่า ต้องทำให้มันเละต้องทำให้มัน สด เนี่ยค่ะ จะบอกเลยว่า จะไม่กินอีกแล้วน้ำกะทิกับข้าวเหนียวมูนนะคะเพราะอะไรเพราะว่า กินอันนี้แล้วมัน มันถูกใจมากค่ะ กะทิอันนี้นะคะแล้วก็กินกับข้าวเหนียวอันนี้นะคะ มันจะฟินที่สุดในสามโลกเลยค่ะ
ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก เก้า เก้า สี่ สี่
ให้เรื่องพอใจก่อน แล้วที่เหลือผมจะขายต่อ
อ๋อเรื่องพอใจก่อน
แตงโมต้องแน่นใช่ครับ
เนี่ยครับถ้าถ้าเคาะหลวมจะอย่างเงี้ย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือเนี่ยเราต้องกินแล้วเนี่ยต้องกินแล้ว
ถ้าถ้าเป็น
อันนี้ไม่เอาตังค์ครับไปเลยครับ
โอ้โหไม่เป็นไรแล้วครับ
อะไรอีกอะ
มีข้าวกินนี่อดไป